Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับวุ้น WoonVarisa นะคะ วันนี้นะคะจะเอาของ rare ที่สะสมไว้พวก rare item ต่างๆ มาเปิดให้ทุกคนดู เพราะว่าเป็นเทปแรกอยากให้ปังมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะเลย
แล้วชุดวันนี้ rare ไหมครับ
ก็อยู่ใน window นะ ถึงพอดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะ อันนี้ทั้งหมดก็จะเป็นของ rare item ที่เตรียมมาให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ชิ้นแรกเลยก็จะเป็น Dior อันนี้เป็น Himalayan นะคะ ความพิเศษของเขาอ่ะคือวุ้นจะเล่าให้ฟังก่อนว่า พวกนี้คือเราเดินเข้าไปใน shop อ่ะเขาจะไม่ได้มีขายเลย คือเราอ่ะต้องเป็นลูกค้าที่เป็นเอ่อ VIP ของเขา แล้วเราก็สั่งกับเขานะคะ ว่าเราอยากจะได้เป็นรายละเอียดยังไง แล้วคือความพิเศษของเขาอะนะคะ นอกจากเป็น Himalayan แล้วอ่ะคือวุ้นสั่งทำให้เป็นตัว buckle น่ะเป็นคริสตัล คือปกติแล้วอะค่ะเขาจะไม่ไม่ได้เป็นคริสตัลแบบนี้ คือด้วยความเราขายเพชรเนาะ เราก็อยากให้ detail ทุกอย่างมันเป็นเพชร ก็เลยยอมรอ แล้วก็สั่งจากเมืองนอกให้เขาทำตัว buckle น่ะเป็นรุ่นที่เป็นคริสตัลด้วยนะคะ ก็จะสวยมากเวลาเราถือไปงานมันก็จะวิ้งวิ้งอะไรเงี้ย ก็คุณคิดว่า Lady Dior เป็นชิ้นคลาสสิกที่ทุกคนควรมี เพราะว่าถือไปงานสวยจริงๆ ตอนที่วุ้นซื้ออ่ะเออแค่แปดกว่าๆแต่ว่าตอนนี้วิ่งไปแบบล้านกว่าๆแล้วอะแต่ว่าคุ้มค่าเชื่อวุ้นว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก เพราะว่าเราถือไปได้ตลอดมันเป็น classic item ค่ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้เป็น trunk ที่เพิ่งได้มาเลย แล้วก็เป็นรันเวย์ด้วย ถ้าวุ้นจำไม่ผิดนะ พิเศษมากๆ คือถ้าทุกคนเห็น detail ของจริงอ่ะ คืองานเขาละเอียดมากเลยค่ะ มันเป็นโลหะทั้งหมด แล้วก็แปะด้วยคริสตัลแบบสีๆอ่ะสวยมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยน่าจะหายากจริงๆ เพราะว่าเท่าที่วุ้นคุยมา คือวุ้นก็สนิทกับทางฝรั่งเศสด้วย เขาก็บอกว่าเขายังไม่เคยเห็นใบนี้เลย ตอนได้มาปุ๊บก็เลยถือไปงานเป็นงาน VIP High Jewelry ของหลุยค่ะ ครั้งหนึ่ง คือเนี่ยทุกคนเห็นใช่ป่ะของจริงสวยขนาดไหน คือใช่ โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ อันนี้ความพิเศษของเขาอะคือทุกคนจะเห็นว่ามันเหมือน trunk ที่แบบเราวางแต่งบ้าน แล้วคือน้อง เอส เอ อะบอกว่าปกติแล้วอะเขาไม่เคยทำ trunk ที่เป็นถือมีหู เพราะว่าปกติที่ทุกคนเห็นจะเป็นวางไว้โชว์เฉยๆใช่ไหมคะ แต่อันนี้มีหูคือเราสามารถพาน้องออกไปเดินเล่นได้ แล้วก็มีสายสะพายยาวด้วย เนี่ยไม่ยังไม่เคยใช้เลยอะ <laughs> ได้มาก็วางไว้ที่บ้าน มีสายสะพายยาวให้ด้วย ก็เก๋มาก คือถ้าเราถือไปแบบเมืองนอกหรือถือไปพวกงานเวลาเขามีงานนะคะ ก็จะเก๋มากๆเลยอันนี้ ต่อไปเป็นน้องหมี น้องหมีเรื่องเล่ายาวนิดนึงนะ เพราะว่าหมีตัวนี้ไม่เข้าในเมืองไทยเลย ไม่มีแบบในเมืองไทยช็อปไทยไม่ได้เข้ามาแล้ววุ้นก็ไม่ได้ได้จากเมืองไทยด้วยได้ตอนโควิดคือหมีตัวนี้เขาจะ offer ให้เฉพาะลูกค้าที่เป็น VIP มากๆของหลุยแล้วคือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินเข้าไปบอกเขาว่าเราอยากซื้อนะอะไรเงี้ย คือเขาจะต้องเสนอมาให้เรา คือตอนแรกเลยอะทางฝรั่งเศสอะค่ะ หลุยเลวองโดมอะเขา follow IG วุ้นอยู่ เขาก็เสนอชื่อวุ้นไปเพราะเขาเห็นวุ้นสะสมน้องวิเวียนเดี๋ยวไว้เทปไหนเราจะได้ดูกันน้องวิเวียนจะเปิดให้ดูเต็มๆเลย เขาก็บอกว่าเออเนี่ยคนนี้เป็นลูกค้าเมืองไทยที่ชอบสะสมของจากบ้านหลุยนะอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเขาอะจะทำเรื่องเสนอไปให้ คือน้องหมีตัวนี้นะคะ ราคาช็อปถ้าเป็นเงินไทยประมาณแสนหนึ่งแต่ตอนนี้น้องอะเท่าที่วุ้นเห็นนะใน eBay หรือในเว็บเมืองนอก หกถึงแปดแสนบาท เพราะฉะนั้นนะคือแบบน้องมีคุณค่ามากเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่าจริงๆเล่ายาวกว่านี้แหละแต่ย่อให้ฟัง ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋า Chanel อันนี้ อันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ถ้าเราไม่ได้บอกใกล้ๆเนาะเขาก็จะมีโลโก้ Chanel ด้วยนะคะ ที่วุ้นชอบอ่ะ อันนี้ rare ไหมไม่รู้ แต่ว่า rare สำหรับวุ้นแน่นอน เพราะว่ามันเป็นมีออกมาซีซั่นเดียว แล้วก็ใน Chanel ปีหนึ่งอะค่ะเขาจะมีหลายคอลเลกชันมากๆ แต่ว่ามันจะมีคอลเลกชันหนึ่งที่แพงที่สุดก็คือคอลเลกชันนี้แหละคอลเลกชันนี้แหละเขาทำออกมาแค่ซีซั่นนั้นแล้วก็ไม่มีแล้วแล้ววุ้นเชื่อว่าไม่ได้ทำเยอะหรอกเพราะว่าซีซั่นนี้ถ้าวุ้นจำไม่ผิดมีเข็มขัดเข้าเซตกันด้วย ส่วนชุดนี้นะคะเขาถ้าวุ้นจำไม่ผิดเขาเป็นชื่อคอลเลกชันเดียวกับคอลเลกชันนี้แต่คนละปี คือความ rare อ๋อวุ้นคิดว่าเข้ามาในเมืองไทยไม่กี่ชุดหรอก แล้วก็คนที่จะชอบชุดแบบนี้จะต้องเป็นคนที่สะสม แล้วก็ราคาชุดนี้ก็รถคันหนึ่งอะรถคันหนึ่งอะ คือ <laughs> คือทุกคนจะคิดว่าปกติราคากระเป๋าจะต้องสูง แต่ว่าชุดบางชุดอะสูงกว่ากระเป๋าอีกอะไรเงี้ย อันนี้ก็ก็ถ้าเราใส่ออกมาก็ก็รถคันหนึ่งเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ชุดนี้ใช่ชุดเดียวกับที่เจนนี่แบล็คพิงค์ใส่ป่ะคะ
ใช่ เหมือนชุดไหนถ้าน้องเจนนี่ใส่ก็จะแบบ rare คนตามหาอะไรเงี้ยค่ะ ยังมีอีกเยอะเดี๋ยวเผื่อทำ episode หนึ่งนะ เป็นแบบว่าชุดที่น้องเจนนี่ใส่ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเตรียมมาให้ดู โอเค แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ได้มาเป็นของขวัญ คือเป็นใบที่วุ้นรักมากๆเลย เพราะว่าใช้ง่าย อันนี้น่าจะเพิ่งออกมาเป็น cargo ได้ยินมานะ เหมือนเขาได้แรงบันดาลใจมาจากชุดทหาร แล้วก็ความน่ารักของเขาอะคือเขาจะมีกระเป๋าเล็กๆๆๆอะไรเงี้ย เหมือนเขาทำแบบ detail รายละเอียดให้ใส่นู่นใส่นี่ แล้วข้างหลังดูดีมีช่องใส่บัตรด้วย แล้วก็ตัวกระเป๋าอะเป็นผ้า canvas แล้วเขาก็จะสลับหนัง วุ้นชอบรุ่นนี้มากเลยนะ ใจคิดว่าอยากจะได้สีอื่นอีก แต่เดี๋ยวไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่ค่อยช่วงนี้ไม่ได้ออกออกไปไหนไม่ถือเท่าไหร่ แต่ว่าใช้งานดีมาก แล้วก็เก๋มากสำหรับคนที่เป็นนักสะสมนะคะ ถ้ามีแบบค่อนข้างจะหลายใบแล้ว เราก็อยากได้อะไรที่มัน special ขึ้น อันเนี้ยพิเศษ เออตอนที่วุ้นได้ หนึ่งจุดเจ็ด พวก Hermes บางทีราคาเขาก็จะแบบไปเรื่อยๆของเขาอะค่ะ แล้วแต่ปี ส่วนสุดท้ายนะ อันนี้คิดว่าคนที่เป็นนักสะสมทุกคน หรือคนที่ชอบ Hermes ทุกคนต้องเคยเห็นผ่านตา เอาแค่กล่องเลยกล่องเขาอะเนี่ยค่ะ กล่องกับถุงผ้าเขาอะจะไม่เหมือนรุ่นปกติ คือปกติอะถุงผ้าจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นสีน้ำเงิน กล่องกับถุงผ้าเขาจะเป็นสีน้ำเงิน มันจะเป็นรุ่นพิเศษ แล้วก็รูปร่างกระเป๋าอะค่ะ เขาจะทำให้เป็นเหมือนช็อปที่ฝรั่งเศสที่สาขาใหญ่ ก็คือเอ่อมันจะมีน้ำเงิน มีน้ำตาล มีอะไร แต่ส่วนตัววุ้นอะวุ้นเลือกสีนี้มา เพราะว่าวุ้นคิดว่าเวลาแต่งตัวมันเข้ากับยีน แล้ววุ้นเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าสีดำ อันเนี้ยเข้าง่ายสุด เขาก็จะมีผสมทั้งหนังแบบจระเข้ทั้งอะไร แต่ว่าน้องน่ารักมาก เพราะว่าแค่ ยี่สิบ เซนจะใส่ของจุมากเลยนะ แล้วก็อันเนี้ยมีแค่ไม่กี่ใบในโลก แล้วก็ราคาน้องอะก็แพงกว่าบ้านนะคะ เราคิดว่าน้องก็น่าจะไปต่อเรื่อยๆ ได้อีกเรื่อยๆ เพราะว่าณวันที่วุ้นซื้อมาวุ้นซื้อมาประมาณสี่ปลายๆเกือบห้า แต่ว่าวันนี้น้องจะขึ้นเจ็ดแล้วอะหกกว่าๆจะขึ้นเจ็ดแล้ว เพราะฉะนั้นแบบน้องก็ยังมีอนาคตอีกไกลมาก ซึ่งต่อไปอาจจะตอนนี้ก็แพงกว่าบ้านแล้วเนาะ
น้องบ้านเนี้ยค่ะ เคยไปออกงานเดิน
ประจำถือถือไปซูเปอร์มาร์เก็ต ถือถือไปถือไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปกูเม่น้องไปทุกที่ คือเห็นน้องอย่างเงี้ยแต่เป็นคนกล้าใช้นะ ใช้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะ ไปห้างไปอะไรเงี้ยไม่ได้ถือออกงานนะ คือน้องใบเนี้ยใช้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ออกงานนะวุ้นจะมีเป็นพวก mini Kelly เดี๋ยวไว้ มีให้ดูหลาย episode เลยอะของอะแต่ว่าอันเนี้ยความพิเศษของเขาที่วุ้นบอกอะคือเขาอะเป็น ยี่สิบ เซนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะใส่ของข้างในจุมาก คืออันเนี้ยน่าจะต้องแบบเหมือนทำยอดสูงมากๆ ถึงจะได้ออกมา แต่ว่าวุ้นมาซื้อกับข้างนอกนะคะ เพราะว่ามันหายากจริงๆ คือคุณต้องมีจระเข้มาเยอะมากแล้ว จนคุณอยากได้อะไรที่มันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น rare item ที่เตรียมมาให้ดูแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วเดี๋ยวจะเตรียมมาให้ดูอีกเรื่อยๆเลย ยังมีหลาย episode ที่สนุกมากๆแน่นอนนะคะ อยากดูอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ช่อง WoonVarisa ด้วย กดติดตาม IG vvsgems ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันเทปหน้านะ บาย